ครับแม่ นำไปเรื่องหนึ่งนะครับ วงกับคาถา คาถามือนะครับมา ครับ โรงเรียน โรงเรียนอนุบาลสุโขทัยนะครับ โดยการ แต่งทหารเลยนะครับมา มาแล้วครับตรงมายัง สถานที่หรือกองบริการนะครับพิธีเปิดโครงการหนูน้อยส่งเสริมพัฒนาด้าน อี คิว และ ไอ คิว ตอนนี้ ขบวน ดุริยางค์นะครับนำมาแล้วครับ นำ นักเรียนรอดอน้อยนะครับนักศึกษาวินัยเด็ก อสน้อย
ที่หนึ่งค่ะพับแผนเหลือต่อค่ะ
อ่านี่รุ่นพี่หน่อยนะครับอยู่เด็กอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองนะครับ
แซงเพื่อนดูเพื่อนด้วยอย่าแซงเพื่อนเดิน ใครแถวสวยอ่ะดูข้างหน้าก่อนมา
แม้แต่คาถาขบวนหนึ่งนะครับแต่งชุดทหารครับ
ตามมาตามมาตามจับ ตีเดินตามหลังเพื่อนลูกเพื่อน เออ เฮ้ยตามหลังหนึ่ง
ป้ายรางวัล
ผู้ชายเดินตามหลังอาร์ตี้นี่
สัญลักษณ์พระบาทสมเด็จ
ผู้หญิงเดินตามหลังอาร์ตี้ตุ๊ด
นะครับแล้วก็ ศูนย์
เกตอะเกตอะเกตอะ
เด็กเล็ก อนุบาลสุโขทัยนะครับ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โรงเรียนอนุบาลสุโขทัยนะครับ เอาละครับขบวนริ้วขบวนนะครับ ระบบดุริยางค์โรงเรียนอนุบาลสุโขทัยนะครับมา
อย่าไปแซงป้าย
หน้ ความตระหนักในเรื่อง ความเข้มแข็งความมีระเบียบความมีวินัยนะครับมา หลังจากเมื่อปีที่แล้วนะครับ ท่านผู้อำนวยการพานวัฒน์ยิ่งยนต์โชตินะครับผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลสุโขทัยได้เปิดโครงการอสน้อยรักบ้านเกิดนะครับให้ประจำอยู่ที่ โรงเรียนอนุบาลสุโขทัยระดับชั้นคืออนุบาลหนึ่งและอนุบาลสองมีผู้บังคับบัญชาแต่งชุดมาเข้มแข็งเหลือเกินนะครับ เห็นไหมครับ ใจภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับซื่อสัตย์รัก มีรักษามัคคีนะครับรู้รักษามัคคี นะครับแล้วก็มีคำขวัญต่างๆนานานะครับแต่แต่งชุดทหาร บัวน้อยนะครับร่วมใจร่วม สู่ปฏิ ปฏิภาณนะครับเพื่อประสานดำรงแผ่นดินไทย โอ้โหลิ้ว ลิ้วขบวนนะครับธงชาตินะครับมา ดูนะครับซ้ายซ้ายเห็นไหมครับมา แข่งในการนำนะครับพ่อโดย ดาบตำรวจนะครับที่ละพงศ์กุตะบัววงนะครับและคณะนะครับจาก ผู้บังคับบัญชานะครับขึ้นมา ให้เกียรติมาร่วมฝึกระเบียบแถว
นี่นะครับ
ระเบียบวินัยนะครับ จาก
ฟันหาย
ตชดนะครับตชดตำรวจตระเวนชายแดน
เอ้ยทหารเหรอเอ้ยทหารทหาร
ของ เอาละครับขบวนวงดุริยางค์นะครับแหม วกมานะครับผ่านพลังพิธี
จะแตกตาย
ของท่านประธานนะครับ
อย่าสะบัดปืนเดี๋ยวโดนปืน
โอ
โอ้
แตก
เดี๋ยวปืนลั่นนะเดี๋ยวปืนลั่นนะ
ปืนลากพื้นเนี่ยแตก
อลังการนะครับแหม
โอ้หล่อเลยอ่ะ
น้องสุดท้องนะครับรอดอน้อยนะครับ รอดอน้อยรักษาวินัยเด็กมา เอาละครับใกล้จะ ได้เป็นมงคลนะครับ